สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงของวันว่างๆครับ วันนี้นะครับเอ่อก็อยากจะพูดเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปดูใน YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับ วงดนตรีวงหนึ่งนะครับน่าอ่าน่าจะเป็นในช่วงของยุค เก้าสิบ ซึ่งดังมากนะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจผมด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็มีการได้แยกย้ายต่างคนต่างทำงาน หรือที่เราเรียกว่าแตกกันไปนะครับ วันนี้เป็นการรวมตัวนะครับ และเขาก็มีการสัมภาษณ์นะครับ ถึงเรื่องในช่วงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็สรุปแล้วพูดง่าย ๆ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดจากการที่เราไม่ได้สื่อสารกัน นะครับ ก็คือไม่ได้สื่อสารกันด้วยนะครับ แล้วก็ต่างคนต่างคิดกันไปเอง ว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ มันเลยจึงเกิดปัญหาตรงนั้นนะครับพอผมฟังเสร็จผมก็เออจริงนะ ในสมัยก่อนเนี่ยเครื่องมือการสื่อสารมันน้อยนะครับ เราก็มีการสื่อสารกันบ้างนะครับ แต่ก็สื่อสารกันน้อยกว่าในปัจจุบัน ซึ่งเปรียบเทียบแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราสื่อสารกันมาก มากขึ้นนะครับ เพราะเรามีทั้งสมาร์ทโฟน มีทั้ง ไลน์ มีทั้ง ไอ จี มีทั้ง Twitter Facebook อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็สื่อสารกันมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย เครื่องมือสื่อสารน้อยนะครับ จะสื่อสารได้แต่ละครั้งเนี่ยยากเย็นมากนะครับ แต่เราสังเกตไหมครับ สมัยก่อน ไม่ว่าเราจะสื่อสารกันน้อย แต่ในการสื่อสารแต่ละครั้งเนี่ยข้อมูลสำคัญมันครบถ้วนตลอด นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเครื่องมือ ในการสื่อสารเนี่ยเยอะเราพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ใจความหรือข้อความสำคัญเนี่ยนะครับ มันหายไปมันลดน้อยลงนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ย เวลาเรานัดกับเพื่อนเนี่ย เราจะนัดเป็นไงครับ ให้ชัดเจนเลยนะครับ ข้อความสำคัญทุกตัวครบถ้วนเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอกันนะตอนเที่ยงนะครับ ที่ร้าน เค เอฟ ซี ที่เซ็นทรัลชิดลม เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ อะไรต่างๆเนี่ย เราจะบอกกันชัดเจนเลยนะครับ แต่สมัยในปัจจุบันเนี่ยสังเกตนะ เรามีเครื่องมือในการสื่อสาร บางทีเราเดินสวนกันปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลนะพรุ่งนี้ปุ๊บ จบเลยนะครับ แล้วก็เดินไปแล้ว นะครับ พอจากนั้นเป็นไงครับ เราก็ พอไปถึงเซ็นทรัลเราก็ต้องโทรถามนะเฮ้ย นี่อยู่เซ็นทรัลแล้ว ตอนนี้อยู่ตรงไหน เฮ้ย มาตรงนี้ตรงนี้ มัน มันต้องเป็นการสื่อสารมากขึ้น แต่ แต่ข้อความเนี่ย มัน มันลดน้อยลงเข้าไปทุกทีทุกทีนะครับ เพราะ เราไปมั่นใจนะครับ หรือไปไว้ใจในเรื่องของสมาร์ทโฟน หรือเราสามารถสื่อสารกันกดๆกันได้นะครับ ผมก็เคยเกิดเหตุกับผมนะครับ ก็สื่อสารเนี่ยไปเจอห้างห้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วนัดเจอร้านร้านหนึ่งนะครับ สุดท้ายโทรศัพท์แบตหมด ไม่สามารถพูดคุยกันได้ นะครับ พอไปถึงไปนั่งรอกันเนี่ยครับ ไอ้ร้านนี้บังเอิญในห้างเนี้ยมันมีมันมีสองฝั่ง ผมก็รออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อยรออีกฝั่งหนึ่ง จนเวลาล่วงเลยมาชั่วโมงสองชั่วโมงก็คือเพิ่งเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็ไปขอ บริการเรื่องของชาร์จพอโทรพอชาร์จได้ปุ๊บก็โทรไปคุยบอกอ้าวก็รอฝั่งนี้อ้าวต่างก็รอฝั่งนี้สุดท้ายลืมไปฮะมันอยู่คนละฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องการสื่อสารเนี่ยสำคัญนะครับแม้กระทั่งในองค์กรเนี่ยเราต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับพูดกันตรงไปตรงมาข้อความสำคัญต้องชัดเจนด้วยแล้วก็ครบถ้วนด้วยในสิ่งที่ผู้สื่อต้องการให้ผู้รับสารเข้าใจตรงกัน และที่สำคัญในเรื่องของความคิดนะครับมันไอ้ความคิดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการคิดที่เราคิดไปเองซะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเราส่วนใหญ่เราคิดไปเองนะครับบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะครับเรายังไม่เคยพูดคุยเขาเลยแต่เราไปตีแล้วว่าคนนั้นน่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้คือเราชอบคิดไปเองมากกว่าบางครั้งในการสื่อสารบางทีพูดมาแบบอย่างหนึ่งเราก็ไปตีแล้วเฮ้ยที่เขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ชอบเรานะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ใช่เลยนะครับนั้นต้องระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารและเรื่องความคิดในการทำงานร่วมกันเนี่ยสำคัญนะครับก็คือสื่อสารนะครับให้ข้อความสำคัญครบถ้วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องเข้าใจตรงกันแล้วก็เรื่องของความคิดนั้นพยายามอย่าคิดไปเองนะครับก่อนจะคิดต้องคุยกันพูดคุยกันให้ได้เหมือนเหมือนกันตรงกันนะครับหลังจากคลิปนี้นะครับเพื่อนท่านใดชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือกด subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ